ครับเบิร์ด พรัญชัยครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
สองสามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พรัญชัยครับ
อ่าก็อยู่ที่นครที่เดิม
ครับ
มีใครช่วยเป็นผู้ป้องซ้อมเราบ้าง
พี่พี่ในค่าย
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบห้า
สูงเท่าไหร่ครับ
โลสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
น้ำหนักปล่อย ห้าสิบห้าสิบหก
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเจมส์บอลเนาะ
ครับ
เคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ไม่ครับ
ยังเลยเดี๋ยวนี้ตอนเย็นต่อยเขานะ
เราดูไม่เป็น ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
เราดูไม่ดีครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
อ้อมน้อยครับ
วันนั้นต่อยกับ
ไปกับ
จำ
แซนเพชรครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกยกสี่ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่ต่อยอยู่
ร้อยร้อยสิบ
ร้อยสิบ
ร้อยร้อยร้อยเจ็ดครับ
ร้อยเจ็ดวันนี้ต่อยร้อยสิบสองปล่อยขึ้นมาเหรอ
ครับ
หรือว่าโตขึ้นด้วย
โตขึ้น
เลยปล่อยขึ้นมาเมื่อเช้ามาเป็นไงชั่งแล้ว
ขาดจุดหนึ่งครับ
เอามาขาดก็คือมาสบายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
สองสามกิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
สามสิบครั้ง
คนจังหวัด
ภูเก็ตครับ
เด็กภูเก็ตอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
วัน อ้าวนี่ปวดหัวคู่แรกช่องห้าเลยนะอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ